สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล แปด ตัวเน้นๆ by BKK Man กับฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างสเปอร์พบกับฟูแล่ม เอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิล แมนซิตี้กับลีดยูไนเต็ด ซันเดอร์แลนด์กับบอร์นมัธและเบรนท์ฟอร์ดกับเบอร์ลี่ ต่อกันที่ศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างบาร์เซโลนากับอาลาเบส เกาโชซิลิอาอิตาลีคู่ระหว่างเอซีมิลานกับลาซิโอลีกเอิงฝรั่งเศสคู่ระหว่างโมนาโกกับปารีสแซงต์แชร์แมงและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล แปด คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม Bkk Man กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัว วี ชุดโครงการ Bkk Man มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ แอท แอล เอส บี เค เค เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย แอล เอส บี เค เค ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม Bkk Man กันได้เลยครับ
วันนี้ไปเริ่มต้นกันที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาตีสามครับเกมระหว่างสเปอร์พบกับฟูแล่มโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้สเปอร์ต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นฟูแล่มที่เอาชนะไปได้สองครั้งสเปอร์เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของสเปอร์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแพ้อาร์เซนอล หนึ่งสี่ เสมอแมนยูไนเต็ด สองสอง ชนะโคเปนเฮเกน สี่ศูนย์ แพ้เชลซี ศูนย์หนึ่ง และแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์สอง ไก่เดือยทองพ่ายยับในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ต่อคู่แข่งอย่างอาร์เซนอลหล่นมาอยู่อันดับที่เก้าของตารางก่อนทำศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกับปารีสแซงต์แชร์แมงในโปรแกรมวันพุธแนวรับมีปัญหาเพิ่มเติมโดยคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมติดโทษแบนหนึ่งนัดหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าสวนทางกับเบรแนนจอห์นสันที่พ้นโทษแบนในทั่วยุโรปกลับมาลงเล่นในเกมลีกขณะที่โดมินิกโซลันกี้เจมส์เมดิสันอีบิซูมาเดยันคูลูเชฟสกี้ก็อยู่ในระหว่างรักษาตัวทั้งหมดขณะที่ราดูดากูซินโคตะทากาอิและเบนเดวิดต้องเช็คความฟิตแต่ข่าวดีก็คือสองกองหน้าฝรั่งเศสมาติสแต่และลันดาวโคโรมูอานีรวมถึงอาซิเกรกองกลางตัวรับหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้คาดว่าโทมัสแฟรงค์เตรียมกลับมาลงเล่นในระบบ สี่สอง สอง สาม หนึ่ง หลังก่อนหน้านี้ทดลองใช้สูตรแบ็คห้าในเกมกับอาร์เซนอลหน้าเป้าริชาร์ลิซอนเป็นตัวจบสกอร์มิดฟิลด์ตัวรุกส่งวิลสันโอโดแบร์กับโมฮัมเหม็ดคูดุสปั้นเกมริมเส้นตรงกลางเป็นพื้นที่อิสระของซาฟี่ซิมอนห้องเครื่องชูอัลปาลินยาผนึกกำลังกับโรดิโกเบนตากูคู่เซนเตอร์ฮาฟมิกกี้ฟันเดเฟนผนึกกำลังกับเควินดานโชขนาบข้างโดยแบ็กสองฝั่งที่จะเป็นเปโดปอโรและเดสตินีอูโดกี้ส่วนหน้าสุดท้ายกูเยลเม่วิคาริโอเฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟูแลมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ แพ้เอเวอร์ตัน ศูนย์สอง ชนะวูฟแฮมตัน สามศูนย์ เสมอวีคอม หนึ่งหนึ่ง และแพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสอง เจ้าสัวน้อยเฉือนน้องใหม่ฟอร์มแรงอย่างซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ตามนอกบ้านยังเป็นจุดอ่อนได้แค่แต้มเดียวจากหกเกมเยือนในซีซั่นนี้แดนกลางจะได้ตัวซาซาลูคิสมิดฟิลด์ตัวรับพ้นโทษแบนกลับมาแต่แอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายที่เจ็บหัวเข่าและโรดิโกมูนิสศูนย์หน้าบราซิเลียนเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังลงเล่นไม่ได้ต่อไปมาโคซิวากุนซือชาวโปรตุเกสเตรียมจัดชุดเก่งภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าราอูฮิมิเนสจอมเก๋าเจ้าของประตูชัยในเกมที่แล้วพร้อมออกสตาร์ทส่วนตัวปั้นเกมจะเป็นแฮร์รี่วิลสันปั้นเกมรุกร่วมกับเอมิลสมิธโรและเควินปีกตัวใหม่ด้านกลางซาซาลูคิสบัญชาการเกมร่วมกับซานเดอร์เบิร์กเซนเตอร์ฮาฟใช้งานโยอาคิมอันเดอร์เซนผนึกกำลังกับคันวินบราซี่ขนาบข้างโดยสองฟูลแบ็กที่จะเป็นเคนนี่เตเต้กับไรอันเซสยงด่านสุดท้ายแบนเรโนมือกาวชาวเยอรมันเฝ้าเสาทัศนะดาร์บี้แมตช์เมืองหลวงสเปอร์ฟอร์มกระท่อนกระแท่นไปหน่อยนะครับในช่วงหลังทำให้โทมัสแฟรงค์ตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักอย่างไรก็ตามคุณภาพโดยรวมยังเหนือกว่าแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยก็น่าจะมีลูกฮึดขณะที่ฟูแล่มมาเยือนด้วยสภาพที่ดีขึ้นหลังได้มิดฟิลด์ตัวรับโพโตแบงกลับมาทรงบอลยังดีแต่นอกบ้านค่อนข้างบูดูแล้วต้านเจ้าถิ่นที่หลังพิงฝาไม่ไหวลุ้นไก่เดทองจิกสามแต้มฟันธงต่อสเปอร์เฉือนคว้าชัย สองหนึ่ง ด้วยในเกมฟาดแข่งระหว่างสเปอร์พบกับฟูแลม
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท
คู่ที่สองเป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาเที่ยงคืนครึ่งเกมระหว่างเอเวอร์ตันพบกับนิวคาสเซิลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอนิวคาสเซิลผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเอเวอร์ตันครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะแมนยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ ชนะฟูแล่ม สองศูนย์ เสมอซันเดอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง แพ้สเปอร์ ศูนย์สาม และแพ้แมนซิตี้ ศู ศูนย์สอง ทอฟฟี่สีน้ำเงินคว้า สาม แต้มสำคัญหลังบุกเฉือนแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ทั้งที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ สิบ คนตั้งแต่ สิบสี่ นาทีแรกไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เหนือเพื่อนบ้านร่วมเมืองอย่างลิเวอร์พูลพร้อมผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าอยู่ สอง ลูกด้วยครับสภาพทีมจะช่วยใช้งานอาดิซาเกรกองกลางที่ติดโทษแบนเป็นนัดแรกจาก สาม เกม ซึ่งมาจากเหตุทะเลาะกับไมเคิลคีนเพื่อนร่วมทีมในเกมล่าสุดที่ชนะแมนยูและโดนใบแดงโดยตรงขณะที่เซมัสโคแมนแบ็คขวากัปตันทีมบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจากเกมเดียวกันนัดนี้ต้องเช็คความฟิตส่วนสองกองหลังจาราดแบนเวสและเนธานพอตเตอร์สันมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและเท้าตามลำดับชวดลงเล่นทั้งคู่เช่นเดียวกันกับแมรินโรกองกลางชาวเยอรมันที่ไส้เลื่อนแต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะพักนานขนาดไหนกุนซือจอมเก๋าดาวิดมอยยึดมา สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวางเชโนแบรี่แข้งฝรั่งเศสออกสตาร์ทมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นแผงเดิมแจ็คกิริตเพย์เมเกอร์ตัวกันที่ยืมตัวมาจากแมนซิตี้กับอิลิมาน เอ็น ดี ไอ ขับเคลื่อนด้านข้างตรงกลางเป็นคีแนนดูบิลลี่ฮอลฮีโร่เจ้าของประตูชัยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาห้องเครื่องเป็นโอกาสของเจมส์กาเนอร์จับคู่กับชิมไอร็อกบูนามแนวรับเจมส์ทาคอฟสกี้ยืนเซนเตอร์คู่กับไมเคิลคีนฟูลแบ็กชายแจ็คโอไบอันกับวิตาลีไมโคเลนโกส่วนด่านสุดท้ายจอแดนพิกฟอร์ดโชว์หนึบฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะสองแพ้สามโดยแพ้มาร์เซย์ หนึ่งสอง ชนะแมนซิตี้ สองหนึ่ง แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งสาม ชนะแอตเลติกบิลเบา สองศูนย์ และแพ้เวสต์แฮม หนึ่งสาม สาลิกาดงบุกคว้าสามแต้มเหนือแมนซิตี้ สองหนึ่ง อยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่งสะดุดแพ้โอลิมปิกมาร์เซย์ถึงดินแดนน้ำหอม หนึ่งต่อสอง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสภาพทีมนั้นสมบูรณ์ขึ้นครับโดยจะได้แดนเบิร์นแบ็กซ้ายจะเป็นพ้นโทษแบนในลีกกลับมาแต่สองกองหน้าอย่างโยอันวิซ่าและวิลเลียมโอซูล่าชวดลงเล่นทั้งคู่เนื่องจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าและข้อเท้าตามลำดับทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งนัดนี้ต้องเช็คความฟิตเอ็ดดี้ฮาวเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สาม สาม หน้าเป้านิกวอเชอร์มาเดอร์พร้อมสังหารประตูต่อโดยด้านข้างจะส่งจาคอบเมอร์ฟี่กับแฮร์รี่บานที่กำลังฟอร์มดียิงสามประตูจากสองเกมหลังพร้อมลงเล่นเป็นทีเด็ดแดนกลางสามประสานบูโน่กิมมาไลผนึกกำลังกับซานโดโตนาลีและโชเอลิงตันแนวรับมาลิกเชียวยืนเซนเตอร์ฮับคู่กับฟาเบียนแชร์แบ็กสองฝั่งวอเรนติโนลีบราเมนโตและลูอิสฮอลร่วมประสานงานด่านสุดท้ายนิกโป๊ปเฝ้าเสาทัศนะทอฟฟี่คึกคักหลังชนะสองเกมหลังสุดติดต่อกันปลุกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์จากผู้เล่นคนที่สิบสองที่จะหนุนหลังยิ่งคึกเป็นม้าขณะที่สาลิกาดงเป็นรองเรื่องความสดหลังลงเล่นไปเกมที่สามในรอบเจ็ดวันที่สำคัญนอกบ้านปีนี้ยังไม่ดีและก็ยังไม่ชนะโดยเสมอไปสามนัดและแพ้สามนัดจากหกเกมเรทนี้ไม่ต้องคิดมากครับเทใจให้กับเอเวอร์ตันฟันธงเอเวอร์ตันเฉือนชัย สองหนึ่ง คู่ที่สามเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสี่ทุ่มเกมระหว่างแมนซิตี้พบกับลีดยูไนเต็ดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แมนซิตี้ต่อลูกครึ่งควบสองผลงานกับพวกกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นแมนซิตี้ครับที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้งส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์มห้านัดหลังสุดของแมนซิตี้ชนะ สาม แพ้ สอง โดยแพ้เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์สอง แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสอง ชนะลิเวอร์พูล สามศูนย์ ชนะดอร์ทมุนด์ สี่หนึ่ง และชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง เรือใบสีฟ้าสะดุดแพ้ สอง เกมรวดหลังเบรกทีมชาติ กลางสัปดาห์พ่ายเลเวอร์คูเซ่นคาบ้าน ศูนย์สอง ในแชมเปี้ยนส์ลีกอันเป็นเกมที่ หนึ่งร้อย ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในรายการดังกล่าวกับสโมสรด้วย ในลีกนั้นหล่นมาอยู่อันดับที่ สาม นะครับ หลังจากพ่ายนิวคาสเซิลไปแบบหวุดหวิด หนึ่งสอง สภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์จะขาดแค่สองกองกลาง มัสเตโอ โควาซิชแข้งโครแอตที่เจ็บข้อเท้ายังไม่แน่ว่าจะพักนานขนาดไหน ส่วนโรดี้ห้องเครื่องตัวเก่งที่เจ็บกล้ามเนื้ออยู่ในระหว่างฟื้นฟูความฟิตที่เหลือทีมไม่มีปัญหาเพิ่มเติม เป๊ป กูเดียล่ากุนซือจอมแท็กติกยอมรับว่า rotation ทีมมากเกินไปในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อกลางสัปดาห์ นัดนี้จัดชุดแกร่งลงเล่นภายใต้ระบบ สี่สามสาม หน้าเป้าเออร์ลิงฮาแลนด์ยิงไม่ได้มา สอง เกมแล้วนัดนี้อัดอั้นพร้อมระเบิดตาข่ายโดยมีเยเรมี่โดกูและรายานแชกี้เปิดป้อนมิดฟิลด์ตัวรุกอาจจะเป็นฟิลโฟเดนกับทิจานี่ไรเดอร์โดยมีแบร์นาโดซิวา standby มิดฟิลด์ตัวรับใช้งานนิโก้กอนซาเลสบัญชาการแบ็กโฟคาดว่ายอสโกกวาดิโอผนึกกำลังกับรูเบนดีอาร์ตหรือจอห์นสโตนแบ็กสองฝั่งใช้งานมัสเตอุสนูเนสกับนิโก้โอไลลี่ด่านสุดท้ายจอร์จิดอนนาลุมมาจอมหนึบชาวอิตาเลียนเฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดหลังสุดของลีดยูไนเต็ดชนะหนึ่งแพ้สี่โดยแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งสอง แพ้ฟอเรสต์ หนึ่งสาม แพ้ไบรตัน ศูนย์สาม ชนะเวสต์แฮม สองหนึ่ง และแพ้เบอร์ลี่ ศูนย์สอง จุงทองยังไม่ฟื้นเกมล่าสุดพ่ายแอสตันวิลล่าคาบ้าน หนึ่งสอง หล่นมาอยู่อันดับที่ สิบแปด พื้นที่ตกชั้น นอกบ้านฟอร์มห่วยแพ้ไปถึง ห้าจาก หก เกมในฤดูกาลนี้ สภาพทีมตรวจเช็คความฟิตของอันตอนสตาร์คที่เจ็บศีรษะจากเกมที่แล้ว โอกาสลงเล่น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะได้วิลฟรีดชอนโตปีกอิตาเลียนหายเจ็บกลับมาฟิตและมีชื่อเป็นตัวสำรอง ทางด้านของเซบาสเตียนบอโนกองหลังเบลเยียม แฮร์รี่เกกองหน้าดาวรุ่งความฟิตดีขึ้นเรื่อยๆ เกมนี้มีลุ้นคืนสนาม คาดว่าแดเนียลฟาเคเตรียมจัดทีมลงเล่นในระบบ สี่สามสาม หน้าเป้าใช้ความสดของลูคัสเอนเมซ่าแข้งเยอรมัน โดยมีเบรนแดนอารอนสัน และโนอาโอคาฟอร์ปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางสามประสานชองลองสตาฟเอธานเอมปาดู และอาโอทานากะแข้งญี่ปุ่นลงลุยแผงรับโจโรดอน ปาสกาลสเตรา เจเดนโบเกิล และกาเบรียลกุดมุนสันผนึกกำลังลงตัวจริงด่านสุดท้ายลูคัสแปรี่ เฝ้าเสา ทัศนะแมนซิตี้สะดุดสองเกมหลังติดต่อกันนัดนี้พร้อมเร่งเครื่องเต็มสูบแดนหน้าอัดอั้นพร้อมทะลวงตะข่ายชั้นเชิงเหนือกว่าอยู่แล้ว คาดว่าเกมนี้จะเป็นฝ่ายครองบอลพับสนามบุกอย่างต่อเนื่องขณะที่ลีดยูไนเต็ดยังหาจุดเปลี่ยนไม่เจอนอกบ้านอ่อนแพ้กระจายตลอดนัดนี้เรือใบสีฟ้าเฮแน่ลุ้นกระทุ้งสามเม็ดไม่ยากฟันธงต่อแมนซิตี้ขยี้ครับ สี่หนึ่ง คู่ที่สี่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสี่ทุ่มนะครับ เกมระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับบอร์นมัธด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บอร์นมัธต่อปอปอผลงานกับพวกแกของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมมาสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของซันเดอร์แลนด์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งโดยแพ้ฟูแล่ม ศูนย์หนึ่ง เสมออาร์เซนอล สองสอง เสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง ชนะเชลซี สองหนึ่ง และชนะวูฟแฮมตัน สอง ศูนย์ ซันเดอร์แลนด์พ่ายฟูแล่ม ศูนย์หนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วหล่นมาอยู่อันดับที่ เจ็ด หยุดผลงานไม่แพ้ใครในลีกเอาไว้ที่ สี่ นัด ในบ้านเป็นจุดแข็งยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ โดยชนะไป สาม นัดและเสมอ สาม นัดครับ สภาพทีมจะขาดอาบิบดียาร่ากองกลาง เจ็บโคนขาหนีบ โรแมงมูนเดิลกองหน้าเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง อายิโบล่า อาเลเซ่กองหลังเจ็บหัวไหล่ เดนิส เคอร์กิน เจ็บข้อมือ และเลโอเฮลส์กองหลังเจ็บเอ็นร้อยหวายลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดคาดว่ากุนซือเรชิส เลอบิส เตรียมยึดหมาก ห้า สี่ หนึ่ง หน้าเป้าวีสัน อิซิดอร์เป็นตัวจบสกอร์โดยมีเอนโซ เลเฟล และแบรทานตาโอเร่ปั้นเกมรุกริมเส้น สนับสนุนห้องเครื่องกรานิตชาก้าที่จะจับคู่กับโนอา ซาดิกี้ แนวรับลุซาเรล เกียร์ชุยดา ยืนเป็นสามเซนเตอร์แบ็กร่วมกับแดเนียลบัลลาดและนอร์ดี้มูคีเล่แบ็กสองฝั่งไซฮูม และไรนิโดด้านสุดท้ายโรบินโรบเฝ้าเสา ฟอร์มห้านัดสุดของบอร์นมัธชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมอเวสต์แฮม สองสอง แพ้แอสตันวิลล่า ศูนย์สี่ แพ้แมนซิตี้ หนึ่งสาม ชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ และเสมอคริสตัลพาเลซ สามสาม บอร์นมัธได้แต้มอย่างเหลือเชื่อหลังตามตีเสมอเวสต์แฮม สองสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งที่ตามหลัง สอง ประตูขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ แปด ของตารางสภาพทีมยังคงมีปัญหาต้องเช็คความฟิตของอองตวนเซเมโยปีกขวาเจ็บข้อเท้ารวมถึงมาตายอาคินเอมโบนี่กองหลังสหรัฐที่เจ็บกล้ามเนื้อสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ทางด้านของจัสตินไคเวิร์ดหน้าต่ำเจ็บกล้ามเนื้อเบนโดสปีกดาวรุ่งเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังลงเล่นไม่ได้แต่ก็จะได้ไทเลอร์อดัมกองกลางตัวหลักหายเจ็บกลับมาฟิตพร้อมลงสนามตามปกติอันโดนีอิลาโอลากุนซือใหญ่เตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุกใช้งานเอวานิซอนหอกบราซิเลียนยืนเป็นหัวหอกโดยมีตัวปั้นเกมเป็นเดวิดบรูซและมาคัตชาวิเนียลงสนามยืนส่วนอีกฝั่งจะเป็นโอกาสของเอลี่จูเนียครูปีออกสตาร์ทอเล็กซ์สกอตคุมเกมแดนกลางร่วมกับไทเลอร์อดัมเซนเตอร์ฮาฟวางบาโฟเดเดียกิเต้กับมาโกสเซนี่โดยมีสองฟูลแบ็กเป็นลูอิสคุกกับอาเดียงตรุปแฟร์สกัดกั้นก่อนถึงด่านสุดท้ายจอเจเปรโตวิชมือเก่าชาวเซอร์เบียทัศนะซันเดอร์แลนด์แพ้ในเกมล่าสุดก็จริงแต่กลับมาเล่นในบ้านเป็นจุดแข็งอยู่แล้วทีมเวิร์กยอดเยี่ยมอีกทั้งกุนซือเลอบิสยังแก้เกมเก่งขณะที่บอร์นมัธทรงบอลจัดจ้านแม้สภาพทีมไม่สมบูรณ์แต่มีการทำงานเป็นระบบไหลลื่นลงตัวอย่างไรก็ตามมาเยือนถิ่นแมวดำก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับดูแล้วซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้คารังมีโอกาสจบเกมด้วยผลเสมอคู่นี้ฟันธงรองซันเดอร์แลนด์จบเกมไม่แพ้เสมอกันไป สองสอง ครับ